เวลาดึงใบขึ้นครับต้องปรับให้มันอยู่ในระนาบเก้าสิบองศา แบบนี้ครับให้ให้ใบมันมันอยู่ อยู่แนวนอนตรงๆเลยแล้วก็ เราก็ปรับได้เลยครับ ขึ้นลงเวลาขึ้นก็ดึงขึ้นไปครับ เวลาจะเบรกครับให้เราเอียงไปทางขวาเอียงเชือกไปอย่างเงี้ยครับไปทางขวา มันก็จะเบรกแล้วก็เราก็สามารถหมุนใบเปิดปิดได้ครับอย่างนี้ ก็ดึงได้เลยแล้วก็เวลาเราจะปล่อยลงก็เหมือนเดิมครับ ต้องตั้งใบให้ตรงก่อน แล้วก็เวลาเราจะเอาลงต้องเอียงมาทางซ้ายครับอย่างนี้เอียงมาเยอะๆมันจะดังแกลก เราก็ค่อยๆผ่อนมันลงมาค่อยๆช่วยช่วยช่วยล้างมันหน่อยเดี๋ยวใบมันจะสีกัน อย่างเงี้ยครับ ถ้ามันปล่อยลงมาแล้วมันจอดก็คือว่าต้องเอียงอีกอย่างเงี้ยครับแล้วก็ค่อยๆผ่อน ดึงไปเรื่อยๆครับจนมันสุดมันก็ จะไปไม่ได้อย่างเงี้ยครับ ข้างซ้ายก็เหมือนกัน เวลาจะเอาขึ้นก็ตั้งใบตรงสุดก่อน แล้วก็ดึงครับแต่ช่วงมุมด้านซ้ายมันอาจจะติดกำแพงแต่ก็พอเบรกได้ครับเอียงมาประมาณนี้ อย่างเงี้ยครับแล้วก็ปรับใบขึ้นลงหมุนได้ ปรับแนวนอนแนวตั้งอย่างเงี้ยครับ ก็เวลาเอาลงก็เหมือนเดิมตั้งใบตรงแล้วก็เวลาเอาลงฝั่งซ้ายก็ดันมาทางขวาเนี่ยดังแกลก แล้วก็ค่อยๆผ่อนช่วยช่วยมันนะครับอย่าปล่อยลูดเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวมันพังไว นะครับ ถ้ามันไม่สุดก็กระตุกกระตุกกระตุกเนี่ยครับจนเชือกมันลงมาตรง ตรงนี้ครับมันจะตรง เนี่ยมาดู นี่ครับเชือกมันจะปล่อยสุดมันก็จะตึงพอดี อย่างนี้ก็คือสุดแล้วครับก็ปรับใบได้ปกติ อันนี้การใช้งานคร่าวๆครับถ้าปรับแนวนี้แสงมันจะขึ้นข้างบนครับนิดหน่อย อย่างนี้ครับอันนี้ก็ปิดแล้วจะมืดเลยเดี๋ยวผมลองปิดไฟให้ดูครับ ห้องมันก็จะมืดมืดกว่าเก่าครับ